สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วิชาคณิตศาสตร์สอนโดยครูสุธาทิพย์ ปณิธิศิริยุทธค่ะ เรายังอยู่หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะคะ เรื่องจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 นะคะ คลิปที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องการประมาณไปแล้ว การประมาณค่าใกล้เคียงจำนวนเต็ม 10 เต็ม100 คลิปนี้เราจะมาเรียนเรื่องการประมาณค่าใกล้เคียงจำนวนเต็มพันและก็จำนวนเต็มหมื่นนะคะ มาลองดูวิธีง่ายๆค่ะ ไม่ต้องวาดเส้นจำนวนนะคะ ทบทวนขั้นตอนในการหาค่าประมาณนะคะ 1. ดูว่าโจทย์ให้ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มในหลักใด 2. เมื่อโจทย์ให้ประมาณค่าในหลักใดให้ขีดเส้นใต้หลักนั้นไว้ 3. จากนั้นให้ดูหลักที่อยู่ทางขวามือนะคะ ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ 5 ให้ปัดขึ้นตัวหน้าบวก 1 ค่ะ ถ้าน้อยกว่า 5 ให้ปัดลงกลายเป็น 0 นะคะ มาดูตัวอย่างที่ 1 เลยนะคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ 6,405 จำนวนเต็มพันแปลว่าขีดเส้นใต้ที่เลขอะไรคะ เลข 6 ขวามือคือเลข 4 เลข 4 ปัดขึ้นหรือปัดลงคะ เลข 4 ปัดลงกลายเป็น 0 ใช่ไหมคะ หลังเลข 4 ก็กลายเป็น 0 หมดเลยนะคะ เลข 6 เหมือนเดิมค่ะ ตอบ 6,000 ตัวอย่างที่ 2 ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มของ 9,895 ขีดเส้นใต้ที่เลขอะไรคะ เลข 9 ในหลักพัน ขวามือคือเลข 8 เลข 8 ปัดขึ้นหรือปัดลงคะ เลข 8 ปัดขึ้นตัวหน้าบวก 1 นะคะ เลข 8 กลายเป็น 0 หลังจากเลข 8 กลายเป็น 0 หมดเลยค่ะ 1 บวก 9 เป็น 10 ตอบ 10,000 ค่ะ ตัวอย่างที่ 3 หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ 243,659 จำนวนเต็มพันขีดเส้นใต้ที่เลขอะไรคะ เลข 3 ขวามือคือเลข 6 เลข 6 ปัดขึ้นหรือปัดลงคะ เลข 6 ปัดขึ้นตัวหน้าบวก 1 นะคะ เลข 6 กลายเป็น 0 หลังจากเลข 6 ก็กลายเป็น 0 หมดเลยค่ะ 3 บวก 1 เป็น 4 4 เหมือนเดิมนะคะ 2 เหมือนเดิม ตอบ 244,000 ค่ะ ตัวอย่างที่ 4 หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ 989,503 ค่ะ ขีดเส้นใต้ที่เลขอะไรคะ เลข 9 ในหลักพันนะคะ ขวามือคือเลข 5 เลข 5 ปัดขึ้นหรือปัดลงคะ เลข 5 ปัดขึ้นตัวหน้าบวก 1 เลข 5 กลายเป็น 0 หลังจากเลข 5 กลายเป็น 0 หมดเลยนะคะ 9 บวก 1 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 ค่ะ 1 บวก 8 เป็น 9 9 เหมือนเดิมนะคะ ตอบ 990,000 ค่ะ ตัวอย่างที่ 5 หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นของ 84,958 ค่ะจำนวนเต็มหมื่นแปลว่าเราต้องขีดเส้นใต้ที่หลักหมื่นใช่ไหมคะ หลักหมื่นคือเลขอะไร เลข 3 ขวามือคือเลข 4 เลข 4 ปัดขึ้นหรือปัดลงคะ เลข 4 ปัดลงกลายเป็น 0 ใช่ไหมคะ หลังจากเลข 4 กลายเป็น 0 หมดเลยนะคะ 3 เหมือนเดิมค่ะ ตอบ 30,000 ค่ะ ตัวอย่างที่ 6 หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นของ 99,428 ค่ะ ขีดเส้นใต้ที่เลขอะไรคะ เลข 9 ในหลักหมื่น ขวามือก็คือเลข 9 เลข 9 ปัดขึ้นหรือปัดลงคะ เลข 9 ปัดขึ้นตัวหน้าบวก 1 หลังเลข 9 กลายเป็น 0 หมดเลยนะคะ 1 บวก 9 เป็น 10 ตอบ 100,000 ค่ะ ตัวอย่างที่ 7 หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นของ 687,690 ขีดเส้นใต้ที่เลขอะไรคะ เลข 8 ขวามือคือเลข 7 เลข 7 ปัดขึ้นหรือปัดลงคะ เลข 7 ปัดขึ้นตัวหน้าบวก 1 เลข 7 กลายเป็น 0 หลังจากเลข 7 กลายเป็น 0 หมดเลยนะคะ 8 บวก 1 เป็น 9 6 เหมือนเดิมค่ะ ตอบ 690,000 ค่ะ ต่อมาตัวอย่างที่ 8 ค่ะ หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นของ 2,042,833 ค่ะ ขีดเส้นใต้ที่เลขอะไรคะ เลข 4 ขวามือคือเลข 2 เลข 2 ปัดขึ้นหรือปัดลงคะ เลข 2 ปัดลง เลข 2 กลายเป็น 0 หลังจากเลข 2 กลายเป็น 0 หมดเลยค่ะ เลข 4 เหมือนเดิมค่ะ 0 เหมือนเดิม 2 เหมือนเดิม ตอบ 2,040,000 ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนพอที่จะทำได้ไหมคะ เรามาทำกิจกรรมลองทำดูนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ 1.7 หน้า 19 ถึงหน้า 21 นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ